เอาละค่ะอย่างพวกแกยินดีต้อนรับสู่เกม Genshin Impact กันนั่นเองนะคะทุกคนขาขอยินดีต้อนรับสู่ patch สามจุดสอง กันด้วยนะคะทุกคนขาโอ้ยทุกคนขาสิ้นสุดการรอคอยสำหรับใครหลายๆคนแล้วนะคะที่กำลังรอ patch นี้กันอยู่เนาะความตื่นเต้นของ patch นี้นะคะทุกคนขาก็คือมีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าบอสตัวใหม่นะคะก็คือเป็นบอสรายสัปดาห์นะคะทุกคนขาแล้วก็ตัวละครใหม่อีกหนึ่งตัวละครนะคะนั่นก็คือนาฮิดะนะคะทุกคนค่ะหรือว่าเป็นเทพไม้แห่งเมืองสเมรุนั่นเองนะคะทุกคนขาเดี๋ยวก็ก่อนที่ดิฉันเนี่ย จะมาทำการเปิดกาชาวันนี้กันนะคะทุกคนค่ะดิฉันขออนุญาตทำการเคลียร์ quest ประจำวันก่อนนะคะทุกคนค่ะแล้วก็จะมาทดลองเล่นตัวละครใหม่ที่เข้ามาให้ดูกันนะคะทุกคนค่ะพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้านะคะดิฉันก็ได้ทำการเล่นตัว quest ประจำวันเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเปิดกาชากันเนี่ยดิฉันนะคะทุกคนเราก็จะมาทดลองตัว skill ของน้องนาฮิดะกันนะคะทุกคนค่ะใน patch นี้ตัวที่มา rerun เนี่ยก็เป็นตัวของเอ่อโยอิมิยะนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าตอนนี้เราต้องมาทดลองตัว skill ของน้องนาฮิดะก่อนนะคะทุกคนค่ะแก ไปค่ะเริ่มเลย มาค่ะโอ้ยพวกเธอน้องน่ารักมาก แกเอาดีไหมคือแบบฉันฉันพูดเลยนะพวกเธอคือแบบฉันอะรอวันนี้มานานมากแล้วคือแบบแกฉันฉันพูดเลยวันนี้คือทุกคนแบบฉันตื่นเต้นมากแกแบบรอแบบ standby นะคะทุกคนแบบไปเรียนกลับมาก็รีบมาแบบ เตรียมเปิดกาชาเลยนะคะทุกคนค่ะก็ไปค่ะแล้วก็จะมาทดลองตัว skill น้องกันเลยนะคะทุกคน เริ่มเลยเราก็จะ mark ไปเลย แบบนี้นะคะทุกคนค่ะแล้วก็ปัง ไงล่ะไงล่ะ นะคะ ไปค่ะนี่ค่ะเริ่ม ไปลูกสาว ว้ายพวกเธอดิฉันก็ทำการทดลองตัว skill ของน้องโยอิมิยะเสร็จเรียบร้อยนะคะพวกเธอค่ะก็ขออนุญาตรับเพชรมาเลยอีแกนะคะพวกเธอค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปเปิดแกใกล้เปิดแล้วดิฉันตื่นเต้นมากเลยคือไม่ไหวแล้วดิฉันขอไปณที่แห่งนี้นะคะทุกคนค่ะเป็นสถานที่ที่แบบ ดิฉันจะมาเปิดตรงนี้แหละมันเป็นที่พำนักของน้องนะคะทุกคนค่ะของน้องนาฮิดาของเราแกคือแบบไม่ไหวแล้วดิฉันอยากจะเปิดอยากจะได้มันมาครอบครองนะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะเริ่มเลย นะคะทุกคนค่ะดิฉันจะบอกไว้ก่อนตรงนี้เลยนะคะทุกคนค่ะว่าดิฉันมีเพชรทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆนะคะทุกคนค่ะคือแบบว่ารวมกับของที่มันแจกด้วยนะคะทุกคนค่ะแบบเราเริ่ม patch มามันก็จะแจกใช่ไหมแบบหกร้อยเพชรอะไรเงี้ยแกแล้วก็ตะกี้ที่ไปเล่น quest ประจำวันมาเนาะแล้วก็ดิฉันจะบอกว่าอาวุธตู้อาวุธเนี่ยเดี๋ยวดิฉันตัดสินใจทีหลังนะคะว่าดิฉันจะเปิดดีไหมมันคุ้มค่าที่จะเปิดหรือเปล่าแล้วก็ดิฉันขอสารภาพนิดนึงจริงๆดิฉันมีเพชร สองหมื่น กว่าแต่แต่อะไรคะแต่อะไรคะดิฉัน เอาไปเปิดไอ้นี่ค่ะน้องนิลูแอบไปเปิดจุ๊บแจงมาก่อนในการแบบอืมเราเปิดแกล้งๆไหมสรุปแกล้งๆคือหายไป สี่พัน นะคะทุกเธอค่ะก็โอเคไม่เป็นไรนะคะตอนนี้ดิฉันก็เปิดไปแบบค่อนข้างจะถึงการันตีแล้วนะคะพวกเธอค่ะเดี๋ยวดิฉันขอนับแป๊บนึงเนาะ ประมาณหกสิบสามโลนะคะพวกแกคือหกสิบสามแล้วอะมันต้องได้แล้วแหละแกแล้วคือแบบประเด็นคือฉันน่ะไม่มีการันตีหน้าตู้เว้ยแกพร้อมยังพร้อมยังเราไปเริ่มกันเลยไหมเริ่มกันเลยไหมจ๊ะไปแล้วไปพร้อมไปดูกันเลยจ้า แกเอาแล้วนะฉันจะเปิดแล้วนะเฮ้ยสิบโลแล้วนะคะพวกแกสิบโลแรกนะคะพวกเธอขาถ้าเป็นสี่ดาวดิฉันขอเป็นเลเซอร์เพราะฉันยังไม่มีเลเซอร์นะอีแกคือมาเหอะมายังเอานะแกฉันเริ่มแล้วนะ ไป อุ้ยอีห่าตื่นเต้นจัง โอ้ my god ยังเป็นสีม่วงอยู่นะคะพวกเธอขาไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะข้ามไปเลยยั่วๆนะคะพวกเธอขานี่กดข้ามไปเลย
มาทำอะไร
น้องโนเอลหนูลูกหนูจะ ซี หก แล้วไม่หนูว่า ซี หก แล้วแล้วตอนนี้คือน้อง ซี หก แล้วนะคะพวกเธอ เธอเนี่ยตะเกียบเจ็ดสิบสามใช่ไหมฉันจะสิบโลเลย มันต้องออกแล้วไปค่ะไม่รีรอเลยทั้งนั้นเจ็ดสิบสามแล้วไปลูกนี้มาแล้วค่ะการันตีพวกเธอมาแล้วอย่าหลุดสาธุอย่าหลุดอย่าหลุดนะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห ตกใจตกใจ ฉันคิดว่าเป็นจีฉี ถ้าหลุดอ่ะขอละพี่ติ๊ก ถ้าหลุดอ่ะขอพี่ติ๊กอันนี้เจ็ดสิบสี่นะเจ็ดสิบห้า โอ๊ยแต่แกตื่นเต้นอ่ะเจ็ดสิบหกอุ้ยทำไมลึกจังเจ็ดสิบเจ็ดว้าย อ้าว อ้าว เจ็ดสิบแปดแล้วว่ะ ว้าย อีห่าหลุดนะคะพวกเธอลองจีหนอ เฮ้ยมันเกินไปปะ เจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบเก้าโลแล้วหลุดเหรอ เกินไปไหมอ่ะเกินไปยังเจ๊ แกเอาดีๆ จี ซี สองแล้วแต่ไม่เป็นไรค่ะดิฉันไม่หยุดฉันไปต่อเมื่อกี้ประมาณแปดสิบโลนะคะพวกเธอก็คือเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตทำการ ไอ้นี่ก่อนนะคะซื้อเอิ่มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยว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 ฉันซื้อไปแล้วนี่นะพวกเธอตรงนี้ฉันซื้อไปแล้วนะโอเคไม่เป็นไรแกเราเหลืออีกประมาณหมื่นสี่นะคะพวกเธอค่ะเราก็เริ่มเลยมันอีกประมาณหนึ่งการันตีนะคะพวกเธอคือขอละสิบโลออกมาก่อนเลยเลิกแกงดิฉันนะคะไปเริ่มอีห่ามาเลยสิบโลมายังโอ้ my god เป็นสีม่วงนะคะพวกเธอค่ะอ้าอีห่าอะไรเนี้ย อุ๊ยน้องเบนเน็ตเบนใจนะคะพวกเธอค่ะขออนุญาตข้ามเลยเนาะคือแกฉันอยากได้เลเซอร์อะไหนเลเซอร์ฉัน อันนี้แกงนะออกแนวแกงละแกงยังต่อไปตะกี้สิบใช่ไหมอันนี้ยี่สิบค่ะพวกเธอค่ะต้องมาแล้วเหอะมายัง เยอะ เฮ้ย เรามีแกงเหรอ แล้วเป็นเป็นเน็ต เป็นเน็ตกูมาทำไม เป็นอุ้ย
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเหนือความคาดหมายเนาะคอนเล่ก็โอเค แกเนาะคอนเล่โอเคนะแล้วไม่มีอยู่ในนี้เลยอูถือว่าเลิศแกแล้วเพชรเหลือหมื่นกว่าแล้วอะมายังเนี่ยนี่สามสิบแล้วนะ โลที่สามสิบแล้วนะเธอมา เฮ้ยมันจะเกินปุยมุยเกินยัง ขอข้ามนะ หรือเลเซอร์ไม่รักฉันหรืออะไรอะแกเลเซอร์ยังไม่มาเลยอะ อันนี้เกินไปละอันนี้ออกแนวเกินละ <laughs> แกสามสิบแล้วว่า สี่สิบเนี่ยขอเลเซอร์ถ้าเป็นสีม่วง ข้ามกูข้ามเลย หา หา นี่ไม่ใช่เลเซอร์ละอันนี้ไม่ใช่เลเซอร์นะเลเซอร์ปลอมอันเนี้ยงง โลที่ห้าสิบต่อไปต้องมาแล้วนะคะพวกเธอขานาฮิดะเลเซอร์อะไรมาเหอะมาพร้อมกันยังโอเคนะสีม่วงไปกูกูกดข้ามเลยไม่มีเลเซอร์ไม่มีเลเซอร์มึงกรรมการอึ้งกรรมการอึ้งกรรมการอึ้งนะคะพวกเธอขาหกสิบแล้วแกหกสิบแล้วนะ กูกดข้ามเลยเลเซอร์ แกอันนี้เกินไป อันนี้เกิน อันนี้เกินไปแก อันนี้มันเกินไปละมันเกินไปละ มันไม่ถูกต้อง เจ็ดสิบมึงต้องมาแล้วค่ะ
ไม่กรี๊ดนะคะทุกคนไม่กรี๊ด
มาหา หาอันนี้คือเลเซอร์ไหมเลเซอร์ยังมา <laughs> แกมันแรงมากเลยอะ มันแรงมากฉันพูดแค่นี้ว่ามันแรงมาก แรงแซงทางโค้งมาแล้วมึงรอบนี้มึงการันตีแล้วค่ะ เบิ้ล การันตีขอเบิ้ลเบิ้ลยัง เบิ้ลไหมล่ะมันต้องเบิ้ลแล้วไหม เบิ้ลเหอะ เบิ้ลเหอะจริงเบ เบนเนต เบนเนตหรอ เย้ นาฮิดะมาแล้วนะคะพวกเธอขออนุญาตแคปรูปก่อนนะคะพวกเธอค่ะเบิ้ลไหมอะ ไม่มีแววหรอว่าจะเบิ้ลอะ เบิ้ลยัง ไม่เบิ้ลน่ะเธอแกงอ่ะ โอ้ยแต่ก็ถือว่าโอเคได้น้องนาฮิดะมานะคะพวกเธอค่ะ ตอนนี้ได้น้องนาฮิดะมาแล้วนะคะพวกเธอโอ้ยน้องน่ารักมาก โอ้ยพวกเธอน่ารักสุดๆนะคะพวกเธอค่ะ โอ้ยเลิศจริงๆนะคะอีพวกเธอเลิศก็โอเคนะคะทุกคนค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการเปิดตู้กาชาของเราในวันนี้นะคะพวกเธอค่ะก็เบ็ดเสร็จเนี่ยโดนไปเต็มๆเกือบสองหมื่นเพชรอีหาแถมกูได้สี่ศูนย์ด้วยแม่งหลุด